สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Princess Connect Redrive นะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมาสุ่มตู้ใหม่นะครับผมตู้ Princess Fest เนาะซึ่งในตู้นี้นะครับผมจะมีน้องคริสติน่าอยู่ในนี้เนาะก็เป็นตัวละครที่โจมตีกายภาพได้อย่างหนักหน่วงนะครับผมมีติดตัวไว้ไปไหนก็ชนะเนาะแล้วก็ความพิเศษของตู้ Princess Fest นะครับผมก็คือเรานั้นจะสามารถสุ่มสามดาวนะครับผมจากปกติ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่มสองเท่านะครับผมกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราน่าจะได้สามดาวจากการสุ่มในครั้งนี้เยอะมากเนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวน้องตัวใหม่หน้าตู้นี้คริสติน่าเนาะการันตี สี่หมื่นห้าพัน เพชรหรือว่าสามร้อยโลนะครับแต่คิดว่าไม่น่าถึงประมาณสิบโลน่าจะออกแล้วเนาะสาธุเพียงเอาล่ะเรามาเริ่มจากของฟรีกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ๋อก่อนอื่นขอบอกเลยนะว่าไม่ได้ปิดที่โหลดไว้นะครับผมถ้าเกิดได้ตัวใหม่มันขึ้นโหลดแน่นอนเนาะแต่ว่าสามดาวนะครับผมไม่มีเยอะมากไม่รู้ว่าถ้าโหลดมาจะได้คริสติน่าหรือว่าตัวอื่นเนาะเรามาลุ้นกันไปด้วยกันนะครับ โอเคที่หวังไว้ก็น่าจะ อย่างที่บอกเนาะไม่เกินสิบโลนะครับผมแต่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ <laughs> เพราะว่าคริสติน่าก็เป็นตัวละครที่โหดอยู่นะครับผมแบบโหดมากๆมากๆโอเคก็ยังไม่ได้นะครับผมต่อไป เฮ้ยมีโหลดจริงเหรอไม่ใช่ เพราะว่าไม่มีลุง น่าจะเป็นสองดาวนะครับ เจ๋อ่าตัวอะไรนะที่เรายังไม่มี
天下無敵のヒーロー
ฮะ
トラタイガーを目指す
อ๋อเป็นตัวละครที่มาครั้งที่แล้วแล้วนะครับผมไม่ได้เปิดหาเนาะ
お呼びに応えて
โอเค ก็ข้ามไปก็แล้วกันตกใจ ก็นึกว่าแบบสองดาวมีหมดแล้วนะครับผม อ่ะโอเคข้าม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 ถ้าไม่มีโหลดก็ไม่น่ารุ้นเนาะ ปึ๊บ เอ้ยแต่จริงๆเราเปิดได้สีทองแล้วสองดาวเราควร ไปเปิดคูณสิบไม่ใช่เหรอ เออมันตามแผนเนาะ แผนใครแผนคนอื่นนะครับผมแผนของลุงคือเปิดไปเถอะปิดของฟรีก็ยินดีด้วยถ้าไม่ปิดก็ ร้องไห้นะครับผม โอเค ซุซุนะ อืมเราไปเปิดสิบใบกันดีกว่า ไม่อยากรอแล้วไป ลุยสิบโลแรกเพชร ไม่มีอะไรมาเลยนะครับผมดังนั้นเราจะกด next เรียบร้อยอ่าเกินแล้วนะครับผมเกินที่ตั้งเป้าไว้แล้ว เอ้ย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 ลุงลุงลุงแต่ไม่มีโหลดแสดงว่าซ้ำนะครับผมโอ้สองใบ มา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  ปึ๊บซูซูเมะ ซูซูเมะแล้วก็ ดีโน จริงๆถ้าเป็นหกดาวอะ damage หนักหน่วงมากเลยนะแต่เซิร์ฟไทยยังไม่มีหกดาวไง นีออนก็เหมือนกันนะครับผม damage เยอะหกดาวเช่นเดียวกัน <laughs> ก็เก็บไว้เนาะไว้ใช้ในอนาคตนะครับผม โอเคก็ถือว่าดีแหละได้เศษมาเยอะจะได้เอาไปแลกตัวอื่น ไม่มีโหลดเช่นเคยนะครับผมแล้วก็รุ้งก็ไม่มาดังนั้นเรากด next โอเคไม่ต้องไปสนใจ ต่อไป โอ้ยสี่สิบโลแล้วหรอ สี่สิบโลยังไม่มาเลยหรอ เอ้ยลุงมานะครับผมแต่ว่าทำไม ก็คือมีซ้ำเนาะ โอเค เร เอ่อฮิโอริแล้วก็รินแล้วก็ โยริ นี่แหละอืมจุน น้องจุน ทำไมลุงคิดว่าน้องจุนสู้กับน้องผีพุดดิ้งไม่ได้น้องผีพุดดิ้งมันมันหลบเก่งเนาะส่วนจุนโดน damage เต็มๆเลยนะครับผม ลุงอาจจะคิดไปเองก็ได้เออก็ว่าแหละ ไป next โอเคก็ยัง ไม่มีอะไรมานะครับผมดังนั้นกด next ต่อไป อืม อย่างน้อยก็แลกเศษอะเนาะอืมอืม <laughs> พยายามปลอบใจตัวเองอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่า ปิดสามร้อยโลจริงๆอ่ะ ก็จะเอาเศษทั้งหมดนะครับผม ไปทำให้น้องกลายเป็นห้าดาวเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยคริสติน่าต้องมีต้องมีจริงๆไปลุยอีกโลที่เจ็ดสิบ ยังไม่มา เฮ้ยรู้สึกจะเกลือนะครับผมตอนนี้ อ่าเดี๋ยวขอเปิดใบฟรีก่อนเนาะเปิดใบฟรีให้แบบ อ่าได้ได้ทองสักหนึ่งอัน ทองไหม โอเคไม่ทองนะครับผม อ่าจริงๆมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะมันช่วยเรื่องคุณค่าทางด้านจิตใจนะครับผม <laughs> โอเคทองยังยัง อ่า next แล้วก็ อีกรอบหนึ่ง ทองไหม โอเคทองแล้วนะครับผมเราก็ไปสุ่มสิบกันอีกหนึ่งครั้ง ไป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  ฮึบ แปดเก้าอุ้ยมาแล้วโหลดมา แต่ไม่มีรุ้ง แต่คิดว่ามีลุงในเนี้ยสองดาวน่าจะมีครบแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครกันหนอ เรียบร้อย การเป็นการฉลองใครอ่ะ โอ้ มาแล้ว
クリスティーナさんが来たからには安心だぞ。享楽の宴の盛り上げ方は心得ている。
สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห สวยมากชอบ โอเค next เลย ปิดแล้ว แปดสิบเก้า โล ก็ยังโอเคเนาะ ก็ยังโอเค ยังไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมสำหรับตู้ Princess Face ครั้งนี้ เราเปลี่ยนน้องมาอยู่ข้างหน้านี้ดีกว่า เออ เออ อ่ะ น้องคิมูจินี่ออกไป แล้วก็คริสติน่ายินดีต้อนรับเข้าสู่คลังของลุงนะครับผม
戦場を満たす血だまりの上で一緒に
สวยอ่ะ
私の前に散っていった男だ。イかれてなどいないさ。
โอ้โหย อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการสุ่มก็แล้วกันนะครับผมลุงขอไปปั้นตัวน้องให้เป็น
人間の命は儚く脆い。その刹那の時も
ห้าดาวก่อนเนาะ แล้วจะได้เอาให้ทุกคนได้รับชมกันแบบ
私は楽しみきってやるのさ。
จุกๆ เต็มๆ นะครับผม ไปละ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ จุ๊บๆ